สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับเหมยลี่นะคะ กับทีเด็ดวันนี้นะคะ วันที่ 24 นะคะ เมษายน 2565 นะคะ ก่อนจะไปรับชมทีเด็ดของวันนี้นะคะ เหมยลี่ก็ขอไปสรุปผลประกอบการนะคะที่ให้ไว้เมื่อวานกันก่อนเลยนะคะ ก็สำหรับเมื่อวานนะคะ เหมยลี่ไม่ได้ลงคลิปทางหน้า YouTube นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เหมยลี่คัดบอลไม่ค่อยเข้านะคะ ก็เลยขอพักทางหน้า YouTube นะคะ ไป 1 วันนะคะ แต่ให้ไปทางหน้าเฟซนะคะ 2 คู่นะคะ ทุกคนก็สำหรับทางหน้าเฟซนะคะ คู่แรกนะคะ จบเกมด้วยสกอร์1-2นะคะ เหมยลี่ให้สูงเต็มเต็มเกมไปนะคะ ในราคา 2.5 ถึง 3 นะคะ คู่นี้ก็กินครึ่งกันไปนะคะ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะคะ ก็จบเกมด้วยสกอร์1-2 เช่นกันนะคะ คู่นี้นะคะ เหมยลี่ให้ 3 ลูกไปนะคะ ก็ยกกันไปนะคะ ก็กินครึ่งบินหนึ่งแล้วก็ยกบินหนึ่งนะคะสำหรับคู่ทางหน้าเฟซนะคะ เรามาดูทีเด็ดของวันนี้กันต่อดีกว่านะคะ สำหรับทีเด็ดวันนี้นะคะ เหมยลี่เอามาฝากในนี่เลยนะคะพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะ คู่ระหว่างนะคะลิเวอร์พูลนะพบกับเอเวอร์ตันนะคะ คู่นี้เริ่มแข่งกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะคะ ก็เวลาบ้านเราเหมือนเดิมเลยนะคะ เราไปดูกันต่อกับข้อมูลสถิติย้อนหลังกันนะคะ คู่นี้นะคะเจอกันนะคะนัดล่าสุดเมื่อวันที่ 2 นะคะ เดือน 12 ปี 2021 นะคะ ก็ปีที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลนะคะ เอาชนะมาได้ด้วยสกอร์1-4 นะคะ เรามาดูนะคะฟอร์มนะคะของเจ้าบ้านกันดีกว่านะคะ ก็ การเล่นในบ้านนะคะ 5 นัดล่าสุดนะคะ ก็มีชนะอยู่ที่ 3 นัดเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 นัดนะคะ ทุกคนส่วนทางด้านสกอร์สูงครึ่งแรกนะคะ ก็มีอยู่ที่ 4 นัดไม่มีสกอร์อยู่ที่ 1 นัดนะคะ ก็ฟอร์มของ ทางลิเวอร์พูลนะคะ ในปีนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ เราไปดูกันต่อนะคะ กับทางฝั่งผู้มาเยือนนะคะ การเล่นนอกบ้าน 5 นัดล่าสุดของทีมเยือนนะคะ ก็ยังไม่เคยชนะเลย แล้วก็ยังไม่เคยเสมอเลยนะ มีแต่แพ้ไปถึง 5 นัดเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ สกอร์สูงครึ่งแรกนะคะ ก็มีอยู่ที่ 4 นัด ไม่มีสกอร์อยู่ที่ 1 นัดนะคะ ก็ ฟอร์มในปี 2022 นี้นะคะ ของทีมเยือนนะคะ ของเอเวอร์ตันนะคะ ก็แพ้เป็นสัดส่วนมากนะคะ แล้วก็นัดที่แพ้ก็คือโดนยิงประตูแบบทะลุทะลวงเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่านะคะ กับราคาบอลนะคะ สำหรับราคาบอลนะคะ คู่นี้นะคะก็ ราคาเปิดมาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะสำหรับคู่นี้นะคะเหมยลี่คิดว่าให้รอราคานะคะ รอบอลแข่งไปสัก 5-10 นาทีดีกว่านะคะ แล้วก็ รอให้ไหลลงนะคะ สูงแรกในราคา 1 ลูกนะคะ ก็ น่ากดกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีเวลานะคะ จะกดทิ้งไว้นะคะ เหมยลี่แนะนำในราคา 1.5 นะคะ ทุกคนก็ คิดว่า 1-2 ลูกนะคะ ครึ่งแรกน่าจะมีนะคะ ส่วนเต็มเกมนะคะ เหมยลี่แนะนำนะคะ ในราคา 3 ลูกนะคะ แล้วก็ถ้าใครรอได้นะคะ รอกดตอนบอลแข่งก็ได้ รอให้ราคาไหลลงมาสัก 2.5 หรือ 2.5 ถึง 3 แล้วก็กดย้ำอีกทีดีกว่านะคะ เต็มเกมเหมยลี่คิดว่า 3 ลูกน่าจะมีนะคะ ก็เฮงๆปังๆกันทุกคนเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกนะ ชอบจัดขัดสวนเหมยลี่กันได้เลยนะคะ เหมยลี่เอามาให้เพียงแค่แนวทางนะคะ ก็เอาไปประกอบการตัดสินใจของแต่ละท่านได้เลยนะคะ ก็พินิจพิจารณากันดีๆเนาะ แล้วก็สำหรับใครนะที่อยากได้ที่เด็ดเพิ่มเติมนะคะ ก็แอดไลน์น้องเหมยลี่นะคะ เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะคะ เหมยลี่ทิ้งไลน์ไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ สำหรับวันนี้นะ ขอให้ทุกคนที่ติดตามน้องเหมยลี่นะเฮงๆปังๆกันทุกคนเลยนะคะ วันนี้เหมยลี่ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ